ห้าตัวละครในเกม Mobile Legends ที่เล่นง่ายและเก่งสามารถลงแรงในทุกระดับแรงได้สิมีตัวอย่างแหน่ไปเบิ่งกันเลย อันดับที่ 1 ในตำแหน่งของนักยิงผมขอแนะนำเป็นเบียทิกเป็น MM ที่เกิดไวในต้นเกมและมี damage มหาศาลในช่วงต้นเกมหลาย และยังมีสกิลให้เล่นถึง 4 สกิลหรือว่า 4 ปืนให้เล่นบ่ว่าจะเป็น ปืนกล สไนเปอร์ ปืนระเบิดและลูกซอง ถ้าว่าเจอตัวนั้นหนาที่เราบ่สามารถยิงมันเข้าเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นปืนระเบิดหรือว่าปืนกลเพื่อสามารถลูดได้เลย หรือว่าถ้าเจอตัวบางๆเราก็ยังสามารถใช้ AW ยิงเพื่อรักษาระยะ หรือว่าใช้ Ultimate ของ AWM เพื่อปิดคิวก็ได้ ในส่วนของปืนลูกซองคือจะใช้ในการดักป่าซะส่วนหลาย แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ใช้นักส่ำใด เบียทิกถือว่าเป็น MM ที่ว่ามีทุกอย่างครบเครื่องเลยทีเดียวบ่ว่าจะเป็น Damage AOE หรือว่า Damage ระยะไกลก็มี หรือว่าสกิลหนีก็มี ถือว่าเป็น MM ที่สามารถจับได้ทุกเกม หรือว่าทุกตาในแรงเลยทีเดียว ตัวที่ 2 ของเราในตำแหน่งของนักเวทก็คือฟาซ่า ฟาซ่าเป็นนักเวทที่มีสกิล 4 สกิล ถือว่าเป็นตำแหน่งนักเวทที่ค่อนข้างดีทีเดียว เพราะว่านอกจากจะมี ultimate ที่กว้างไกลแล้วยังมีสกิลหนีอย่างการแปลร่างเป็นนกและสามารถหนีไปได้ หรือว่าสกิล stun อย่างสกิล1เคลียร์ creep อย่างสกิล2ถือว่าเป็นนักเวทที่ว่ามีสกิลค่อนข้างครบเครื่องอยู่ ข้อเสียก็คือสกิล stun ค่อนข้างใช้ยากหน่อยนึงเพราะว่าหลังจากเราโยนสกิล1ไปแล้วเราต้องกดตีเทื่อนึงเพื่อจะ stun ศัตรูบ่แม่น stun ดีเอิ้นว่าจับขาศัตรูคอมโบของฟาซ่าถือว่าค่อนข้างง่าย เพียงแต่กดสกิล1ตีเทื่อนึงแล้วกดสกิล1สกิล2แล้วก็กดสกิล3เพื่อสร้างความเสียหาย AOE เป็นนักเวทที่สามารถคุมเกมตอน fight ง่ายได้ค่อนข้างดีเลย เพราะว่า ultimate ค่อนข้างไกลแน่และก็สร้างความเสียหายได้แฮงเติบให้นักยิงโดนแค่ 2 หรือว่า 3 นัดว่าตายเลยทีเดียว ในตำแหน่งของ Assassin เขาขอแนะนำเป็นจูเลียส เป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่มีสกิลหลากหลายวิธีการเล่น ตั้งสกิลหนึ่งที่สามารถสร้างความเสียหายได้มหาศาล หรือว่าสกิล2ที่สามารถดูดเลือดและก็หนีได้ สกิล3ที่สามารถ stun เพื่อสร้างจังหวะได้ และการโจมตี basic ที่ค่อนข้างแรงจังหวะ1-1ทุกคนสามารถใช้สกิล1เพื่อปิดคิวได้โคตรไวได้เลย หรือว่าใช้สกิล1เพื่อต้อนระยะไกลก็ได้ หรือว่าถ้าศัตรูมีหลาย หรือว่าศัตรูมีสกิล CC เขาก็ยังสามารถใช้สกิล2เพื่อจะลบสกิลได้ และสกิล2ยังสามารถดูดเลือดได้พร้อม และในตำแหน่งของ EXP เขาก็ยังแนะนำเป็นจูเลียสคือเก่าก็คือว่าฮันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่อง late game ก็ค่อนข้างโหดเขาสามารถนำไปตีมอนป้า ตีลอด ตีเต้า ตีแท้งก็ได้ สามารถนำไปเล่นแรงหรือว่าขึ้นแรงได้รัวๆเลยบ่มีปัญหา ในส่วนของโรมมิ่งเขาขอแนะนำเป็นคาริอาฮีโร่มาใหม่ล่าสุด เป็นโรมมิ่งที่ค่อนข้างโหดเติบ โหดกว่าโรมมิ่งหลายๆตัวในเกมณปัจจุบันนี้บ่ว่าจะเป็นสกิลฮิลที่สามารถฮิลหมู่ได้ ฮิลตัวเองได้สร้างความเสียหายได้พร้อม หรือว่าสกิล stun จับขา สกิลกระโดด stun บอลหรือว่าสกิล ultimate ที่สามารถจับศัตรูให้หมู่ฆ่าได้ เป็นฮีโร่สาย support ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ตัวมันค่อนข้างหนาและมี damage เล็กน้อย สามารถฆ่าได้บ้างในบางช็อตที่หมู่บ่สามารถเห็นได้ หรือว่าบางช็อตที่กำลังสิตายแล้วสามารถเข้าไปฆ่าได้เลย ເປັນຈັ່ງໃດກັບຫ້າຮີໂຣທີ່ວ່າມາ? ຂໍຢ້ຳກ່ອນວ່າທັງໝົດຫ້າຕົວລະຄອນທີ່ວ່າມາຫັ້ນເປັນຄວາມຄິດເຫັນສ່ວນຕົວເທົ່ານັ້ນ. ຖ້າທຸກຄົນຄິດເຫັນແນວໃດຫັ້ນກໍສາມາດຄອມເມັນກັນມາໄດ້ເລີຍ. ແລະກ່ອນເຮົາຈະໄປກໍຂໍຝາກທຸກຄົນກົດ Like ກົດຕິດຕາມຊ່ອງນີ້ໃຫ້ແດ່ ຈະມີຄລິບມີຫຍັງເຂົ້າມາໃໝ່ຫັ້ນ ທຸກຄົນສາມາດກົດຕິດຕາມລໍດູໄດ້ເລີຍ.
Feel the fire. It's burning.